รัตนบุรีครับ
ฮะฮะ
แคนชัยครับ แคนชัยพันดักรัตนบุรีครับ
แคนชัย
แคนครับ
แคนชัย
แคน
อ๋อแคนชัยพันดัดเลย
ครับ พันดักครับ
พันดัดโอ้ยวันนี้วันนี้พันดีเลย
ครับ
ฮะแคนชัย
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างมันมีเสียวไหมเนี่ยอ้าว
ไม่ครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ครับ
ทำไมบนล็อกมันเจ้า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 อ่ะฮะ
ก็ไม่รู้ครับ
<laughs> งวดก่อนนี้ชนะไง
พลิกชนะครับ
พลิกชนะเหรอชนะไงลูกอาวุธยังไง
ครับ ก็ลูกเตะครับ
อ่าแล้วงวดนี้ล่ะ
ก็เตะเหมือนเดิมครับ
เตะเหมือนเดิมสามยกสุดท้ายเนี่ยโอ้โหทะลุเป้าเลยนะ
ครับ ครับ
ใช่ไหม โอ้โหวันนี้วันนี้พอใจไหมพอใจฟอร์มมาชกตัวเองไหมเนี่ย
ก็ พอใจครับ
พอใจในระดับหนึ่งใช่ไหม
ครับ
มีอะไรต้องต้องไปแก้ไขมั้งไหมมีไหม
ก็ฟังให้แม่นครับ
บังให้แม่นนะบางทีก็เตะป้าป้าป้าเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ไหมช่วงเสียงเชียร์แฟนมวยอ่ะ
ครับ
เออโอ้โหวันนี้อาชีพเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ครับ ไม่มีน่าจะไม่มีครับ
อ้าว เอ้าทำไมอ่ะ ทำไมไม่น่าไม่ไม่บอกว่าน่าจะมี
ไม่รู้ ไม่รู้
โอ้โหน่าจะไม่มีมันไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยมีในสารระบบนะที่จริงน่าจะมีนะช่างนุ่นนะช่างนุ่นช่างนุ่นต้องมีนี่
ครับ
ใช่ไหมเออชนะกี่ครั้งแล้วครับ
สามไฟต์ติด
สามไฟต์ติดแล้วเหรอ
ครับ
โอ้โห ตั้งเป้าชนะอีกกี่ครั้งเนี่ยเอา หรือว่า
ก็เรื่อยๆครับ
<laughs> ไปเรื่อยๆนะ
ไม่รู้
พิกัดเท่าไหร่โชคดีที่สุดเนาะ
ร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสิบสี่
ครับ
กี่ร้อยสิบสี่ มีไหมมีไหมในใจมีไหม
ก็ ไม่มีครับ เจอใครก็ได้ครับ
ไม่มีร้อยสิบสี่เนาะ
ครับ
เออวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะวันนี้ วันนี้